ที่บ้านโนนม่วงหมู่ที่สิบ ตำบลนครชุม อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร มีปราชญ์เกษตรกรดีเด่นคือ นายมานะโพชัย และคณะ ได้พาทางรายการโทรทัศน์วัฒนธรรม เข้าไปดูพบโรงเห็ดนางฟ้ายาวเหยียด หลายโรงเรือน มีผลิตผลจำนวนมาก สามารถเลี้ยงตนเองได้ และเข้าสู่ท้องตลาดโดยผลิตเอง ขายเอง และสามารถกำหนดราคาได้ นับเป็นเรื่องใหม่ของเกษตรกร นอกจากนั้นได้ทำนาที่เรียกกันว่านาโยน ที่ประหยัดเวลาและได้ผลผลิตค่อนข้างดีอีกหลายไร่ นายมานะโพชัยเล่าให้ฟังว่า ได้ทดลองทำและได้ผลดีอย่างน่าพอใจ คณะของเราเคยได้ทดลองรับประทานแล้ว นำไปชมแหล่งผลิตน้ำส้มจากควันไม้ เพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำยากำจัดแมลงและปุ๋ยอินทรีย์ ที่สามารถกำจัดเพลี้ยได้ทุกประเภท นับว่าน่าทึ่งยิ่งนัก เพราะเพลี้ยกำลังอาละวาดไปทุกแห่งของกำแพงเพชร นายมานะได้นำไปชมไผ่สีทองที่ปลูกไว้จำนวนมาก ครั้งแรกคิดว่าจะขายหน่อ แต่ขณะนี้ได้วางแผนจะผลิตเครื่องเรือน หรือเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิต มีการปลูกป่าและเพาะกล้าผักหวานป่า เพื่อปลูกในแปลงพืชผลต่างๆ โดยเฉพาะในกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่ง ซึ่งใช้วัสดุธรรมชาติในการลดภาวะโลกร้อน นายมานะโพชัย ได้ทดลองเลี้ยงหมูหลุม โดยใช้กลุ่มคนในหมู่บ้านเป็นผู้เลี้ยง ผู้ซื้อ และผู้ขาย เพื่อประชาชนในหมู่บ้านจะได้มีรายได้ขึ้นมาเป็นอย่างดี น่าสนใจในความมานะสมชื่อของปราชญ์เกษตรกรผู้นี้ นายมานะโพชัย ปราชญ์เกษตรกรดีเด่นท่านนี้ มีโครงการอีกมากมาย ทั้งที่สำเร็จแล้ว และกำลังดำเนินการ และกำลังเริ่มเรียนรู้ เมื่อได้ศึกษาประวัติการทำงานของท่านแล้ว รู้สึกทึ่งในวิธีคิดของท่านมาก การทำงานเป็นกลุ่มเป็นคณะ นับว่าเข้มแข็งไม่แพ้กว่ากลุ่มเกษตรกรดีเด่นกลุ่มอื่นๆ แห่งใดในประเทศไทย นับได้ว่าเป็นโชคดีของบ้านโนนม่วง ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีผู้นำด้านเกษตรและสังคมได้ดีเช่นนี้ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรม สภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร และจดหมายเหตุวัฒนธรรมกำแพงเพชร ขอปรบมือให้ นายมานะโพชัย และคณะทำงานของท่านทุกคนค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านโนนม่วง ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เราอยู่กับคุณมานะโพชัย เกษตรกร นับว่าเป็นปราชญ์เกษตรกรที่กำแพงเพชรของเราเป็นที่รู้จักมักคุ้นกันอย่างดีในเมืองกำแพงเพชร สวัสดีครับ
ครับ
อยากจะให้คุณมานะได้แนะนำ ให้รู้จัก บรรดาทีมงานผู้ร่วมงานทั้งหมดครับผม
ครับ ก็ก็คนแรกนะครับคือท่านผู้ใหญ่ประยงเพ็ญเขตกิจนะครับ ถัดมาก็คือท่านผู้ช่วยวิชาญถวายนินครับเป็นผู้ช่วยของผู้ใหญ่ประยงเนี่ยครับ ข้างหลังนี้นะครับเป็นคุณลุงลุงแหน่นสง่าสันเทียครับ เป็นประธานเครือข่ายสวัสดิการตำบลนครชุมครับ อีกท่านหนึ่งอันนี้นายใหญ่เพ็ญเขตกิจครับเป็นทีมงานของนักพัฒนาบ้านโนนม่วง ถัดมาก็คือน้าประยูนสุทธิศักดิ์คนนี้เป็นประธานกองทุนสวัสดิการบ้านโนนม่วงแล้วก็เป็นประธานอสมเป็นอะไรหลายๆอย่างครับ ถัดไปก็เป็นผู้ช่วยนิรุตสนิทมากครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ ก็อีกคนหนึ่งข้างหน้านี้ก็เป็นอบต วัดภัทรวรินทร์แสงอโนครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคุณลุงจำนงยศนันท์ครับคนนี้เป็นรองประธานเครือข่ายสวัสดิการตำบลนครชุมครับ
ต้องขอบคุณคุณมณโพชัยนะครับที่แนะนำให้รู้จักผู้ร่วมงานที่เข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
เรามีพิธีกรสาวสวยนะฮะที่จะเป็นผู้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
คือปัทมาพรบุญพดุงชัยน้องนุ้ยนะครับ
ค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
วันนี้พาคุณลุงมาดูอะไรบ้าง
วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นทฤษฎีใหม่ ค่ะตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะคุณมานะได้ ดำเนินรอยตามนะคะนำนำวิธีการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอาจารย์มามาดำเนินชีวิตซึ่งประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วซึ่งมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ
ความจริงเราไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าที่โนนม่วงนครชุมแล้วนี่นะ
ค่ะ
มีเรื่องราวเหล่านี้นะคุณ
พี่พี่มานะอยู่แบบเงียบๆนะคะ
เหรอคุณจันทาบอกเมื่อวานนี้ก็เลยติดตามมาชมตรงนี้ตรงนี้อยากให้
ใช่ค่ะ
นุ้ยได้สัมภาษณ์พูดคุยถึง ความสำเร็จ และความยังไม่สำเร็จนะฮะเชิญเชิญเลยครับเชิญเชิญ
ค่ะค่ะมีมีทั้งส่วนที่สำเร็จแล้วและส่วนที่ยังไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้จะจะรบกวนพี่มนัสช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าส่วนในในส่วนที่ทำแล้วแล้วมีความรู้สึกว่ามันมันสำเร็จไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีมีอะไรบ้างคะพี่
คือก่อนอื่นผมอยากจะบอกแยกให้นิดนึงว่าสำเร็จกับไม่สำเร็จเนี่ยถ้าในเป็นรูปธรรมเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่แต่ถ้าในความที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยผมคิดว่าการที่ผมได้รู้อะไรกระจ่างขึ้นผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำเร็จที่ผมภูมิใจมากครับ
ค่ะ อ่าค่ะ อ๋อ
ทีนี้มาส่วนไอ้เรื่องที่เราบอกว่าสำเร็จเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็คือในฟาร์มเห็ดเนี่ยผมก็สำเร็จระดับหนึ่งตรงที่ผมบอกว่าผมได้รู้ว่าหัวใจของการทำเห็ดมันคือเชื้อเห็ด
ค่ะ
แล้วก็หลักของการทำฟาร์มเห็ดให้อยู่รอดก็คือเราต้องขายเป็นด้วยซึ่ง
ค่ะ
หลักแบบนี้เราก็ใช้กับอาชีพเกษตรหรืออาชีพอื่นๆได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เห็ดนี่คือพี่พี่มนัสทำแล้วก็ไปส่งเองขายเองใช่ไหมคะคือเราเราไม่ได้ผ่านคนกลางใช่ไหมคะอ๋อ
มีแผงขายเองที่ตลาด ใช่ครับใช่
ในในส่วนตรงนี้ทำให้เราเรามีรายได้มากขึ้นใช่ไหมคะแล้วนอกจากเห็ดแล้วพี่มนัสยังยังมีเรื่องของเอ่อต้นไผ่ที่ที่กำลังพัฒนาอยู่หรือเปล่าคะอ๋อ
ใช่ขึ้น ครับ ความจริงนอกจากจะมีไผ่ก็ยังมีนาข้าวมีสวนอีกนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่พูดถึงไผ่ก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไผ่เนี่ยผมล้มเหลวหมายถึงในเชิงเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า ถ้าไปเปรียบเทียบที่อื่นเนี่ย ไปเจอของลุงหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเขาทำแค่หกงานเขาได้โดยเฉลี่ยวันละสี่สิบกิโลแต่ของผมนี่แทบไม่ได้เลยเพราะผมดินไม่ดีน้ำไม่ดีเรา
ค่ะ อ๋อ
เรียกว่าเราไม่ได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นนะครับ
ซึ่งซึ่งตรงตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะบางบางอย่างก็อาจจะประสบผลสำเร็จที่ดีบางอย่างก็อาจจะยังไม่ได้ผลก็ต้องพัฒนากันต่อไปใช่ไหมคะและนอกจากนี้ยังมีเรื่องของนาข้าว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ที่ที่นี่ทำเป็นเป็นลักษณะไหนคะเป็นนาดำนา
คือข้าวเนี่ยอย่างแรกเลยผมบอกเลยว่าผมทำข้าวไว้กินเอง
ค่ะ
เราจะพยายามที่
วัตถุประสงค์หลัก
ใช่ครับ
ตรงนั้นใช่ไหมคะ
แล้วส่วนหนึ่งก็คือผมเองผมเป็นลูกชาวนาผมผูกพันกับชาวนาตั้งแต่เล็กๆนึกเห็นภาพมาอยู่ตลอดผมก็เลยทำนาดำจะไม่หว่านเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่า ช่วงหลังมานี่ก็ไม่ดำแล้วครับเป็นนาโยนอีกแล้วเพราะว่ามันหาคนดำยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็ไม่ค่อยดำนากัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คือลักษณะการทำนาของของที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ทำเพื่อพออยู่พอกินหรือว่าหรือว่าเอ่อสามารถขาย
จริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าอาชีพชาวนาของที่นี่นะครับ เน้นทำเพื่อขายเป็นหลัก
อ๋อ
แล้วก็พอได้เงินก็แม้แต่ข้าวก็ต้องไปซื้อกินเองไปซื้อกินนะครับ
ทำเพื่อขายขายเสร็จแล้วไปซื้อข้าวกิน
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับครับ
<laughs> ค่ะค่ะ เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นคะ
ผมเข้าใจเอาเองนะครับว่า
ว่า
คนเราสมัยนี้ถูก ตีค่าเรื่องเงินเป็นหลัก
อ๋อ
เพราะว่าคนที่จะมีเงินเท่านั้นที่เป็นคนที่มีคุณค่า
ค่ะ
การที่คนจะมีความสุขสบายก็ต้องมีเงินนะครับคนก็เลยต้องมุ่งหาเงินอะไรก็ได้ที่มันเป็นเงินเกษตรกรชาวนาเราก็เหมือนกันก็เลยทำมันเยอะๆทำมันอย่างเดียวปีละหลายๆรอบเพื่อให้ได้เงินแล้วก็ค่อยหาเอาเงินนั้นไปซื้ออย่างอื่น
อ๋อ อ๋อ
นั่นเป็นทัศนคติของคนปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็มีนอกจากนาข้าวมีกล้วยมีหมูใช่ไหมคะ
ความจริงหมูผมไม่ได้เลี้ยงส่วนตัวครับเลี้ยงแบบกลุ่มครับ
เลี้ยงแบบกลุ่มซึ่งซึ่งก็คือสมาชิกทั้งหมดนี่ร่วมกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ทีนี้คือเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะนุ้ยนุ้ยยังไม่รู้จักจะรบกวนพี่มานะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าการเลี้ยงหมูหลุมใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
มันมันมันคืออะไรแล้วแล้วทำยังไงอะคะ
จริงๆแล้ว เรื่องหมูหลุมเนี่ยนะครับมันเป็นทฤษฎีที่พระองค์ท่านได้ถ่ายทอดให้กับคนชาวเขาทำกันในบนที่ดอยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
มันก็จะขุดหลุมลงไปลึกเก้าสิบเซน แล้วเอาดินไว้ที่ปากหลุมแล้วก็เอาแกลบใส่ลงไป
ค่ะ
แล้วก็เอาปุ๋ยหมักใส่ลงไปปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เอาดินกลบลงไปเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยชั้นละสามสิบเซนนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ราด ซึ่งบนดอยเขาก็ ขุดหลุมได้ได้เพราะว่ามันจะไม่มีน้ำขังแต่ของเราที่ทำนี่มันจะไม่เป็นหลุมนะครับเราจะยกระดับขึ้นมาเพราะว่าของเราเป็นที่ต่ำถ้าขุดหลุมลงไปนี่มันจะไม่เป็นหมูธรรมดามันจะเละมันเป็นปลักเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
มันจะแตกต่างไป
แล้วแล้วข้อดีของการเลี้ยงหมูหลุมนี่เป็นยังไง
อย่างแรกเลยนะครับเลี้ยงหมูหลุม มันจะไม่เหม็นนะครับ
อ๋อ
ขี้หมูจะไม่เหม็น
ค่ะ
นะฮะ ก็ถ้าเป็นหมูที่เลี้ยงโดยปกติทั่วไปเนี่ย มีคอกหมูอยู่ไกลๆสมมุติว่าสักห้าสิบเมตรเนี่ยเราได้กลิ่นเลยนะครับหรือบางทีเป็นร้อยเมตรเป็นกิโลเมตรยังเคยได้กลิ่น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นหมูหลุมให้ไปยืนที่ปากคอกก็ไม่เหม็น
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นข้อดีอย่างแรกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ มูลของหมูที่ถ่ายออกมาเนี่ย เราเก็บมาเป็นปุ๋ยไม่ต้องไปแซะล้างทิ้งเหมือนถ้าหมูที่เลี้ยงพื้นปูนเนี่ยต้องไปแซะล้างทุกวันอันนี้เราไม่ต้องไปแซะล้างด้วยแล้วก็เอามูลมันที่ผสมแกลบนะมาเป็นปุ๋ยใส่นาข้าวซึ่งตอนนี้เรากำลังรณรงค์ไม่ใช้สารเคมีอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะก็คือได้ได้ประโยชน์หลายต่อ
จะจะเป็นเรื่องดีมาก ใช่
แล้วไม่ทราบว่าในส่วนนี้สร้างรายได้หรือยังคะ
ต่อเนื่องอีกนิดนะครับหมูหลุมของเราโดยเฉพาะบ้านโนนม่วงของเราเนี่ยเราชำแหละขายกันเองนะกินกันเอง
อ๋อก็คือขายกันเองในในหมู่บ้านก็ไม่ได้ผ่านคนกลางที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ผ่านครับเราพยายามที่จะไม่ให้ผ่านคนกลาง
อ๋อ ก็ก็เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆอะนะคะ
ใช่
<laughs> แล้วทีนี้นุ้ยทราบมาว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเรื่องของที่ทำกินแล้วก็จะต้องมีเรื่องของเอ่อบ่อน้ำมีอะไรไม่ไม่ทราบของพี่พี่มานานี่มีไหมคะมี
ครับ คือบ่อน้ำของเรายังมีอยู่จำนวนน้อยนะครับ ความจริงแล้ว ก็อยากจะขยับขยายอยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินเยอะที่ที่เรามีบ่อน้ำของเราเพียงเล็กน้อยส่วนนั้นมันเป็นไม่ได้ตั้งใจซะด้วยซ้ำ
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจนะเมื่อก่อนเราก็เหมือนคนอื่นที่คิดว่ารู้นะแต่พอมันมารู้ทีหลังก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองโง่มาตั้งนานเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก็มีแผนที่จะพัฒนาบ่อน้ำอยู่อย่างเช่นถ้าเห็นข้างหลังนี่ก็เริ่มเป็นขุดคู
ค่ะ
จากที่เดิมที่มันมันเป็นที่เรียบๆปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ดีแล้วก็ขุดเป็นคูมากขึ้น
อ๋อค่ะ
เพื่อจะให้มีแหล่งน้ำเพิ่มเข้าไปปีหน้าเราจะมีแผนที่จะขุดทำเป็นคลองเลยครับไม่ใช่คูธรรมดาให้รอบทุ่งไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พายเรือรอบที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาพายเรือรอบที่เลย <laughs> ค่ะทีนี้นุ้ยจะรบกวนพี่มานะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้ค่ะเอ่อหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ที่ที่ร่วมมือกันเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ไปไปถึงไหนแล้วแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราเรากำลังจะทำอะไรต่อไปค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ในในกลุ่มของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วบ้านโนนม่วงของเราเนี่ยเรา เชื่อมโยงกับเครือข่ายปราชญ์เกษตรอยู่ซึ่งมีท่านผู้ใหญ่ประยงเป็นประธานอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเครือข่ายนี้เรามุ่งหวังที่จะให้เกษตรกรของเราเนี่ยทำอยู่ทำกินเป็นหลัก ก็คืออะไรที่เราทำไว้กินได้เองได้ไม่ต้องไปซื้อเนี่ยทำเองให้หมด
ค่ะ กลับไปกลับไปสู่วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมสมัยก่อน
แม้ คืออาจจะไม่เดิมเลยทีเดียวเพราะมันคงจะไม่กลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้ให้เราใช้สตางค์น้อยที่สุด
ค่ะค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้สตางค์น้อยที่สุดเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยยากที่ต้องไปหาเงินมันมากมาย
ค่ะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้เหมือนเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะพี่มา
ใช่ อะไรบางอย่างที่เราทำคนเดียวได้ปลูกพริกปลูกมะเขือทำนาข้าวไว้กินเองได้เราก็ทำอะไรบางอย่างมันทำคนเดียวไม่ได้เราก็ชวนกันรวมกลุ่มกันทำ
ค่ะ
ในหมู่บ้านของเราตอนนี้ที่ ทำกันอยู่ก็คือ ชาวบ้านก็จะปลูกผักที่ไม่ใช้เคมีกันบ้างแต่มันยังเป็นจำนวนน้อยๆอยู่นะครับยังไม่มาก
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ มีกลุ่มทำ